ดวงจีนนะครับ ปกติเนี่ยคนจีนเนี่ยก็จะพูดถึงธาตุทั้งห้า ที่เรียกว่าดินทองน้ำไม้ไฟเราเรียกเราเรียกภาษาจีนคือเจ๊กหนอซาสี่โงนะครับ
ค่ะ
ส่วนส่วนอีกคำหนึ่งของจีนเนี่ยที่อยู่ในโหราศาสตร์จีนเขาจะมีคำว่าเฮง รู้จักไหมครับ รวมกันก็เป็นโหงวเฮ้ง
อ๋อค่ะ
โหงวเฮ้งเนี่ยก็คือลักษณะของธาตุที่มันอยู่ในดวงประกอบด้วย ทองน้ำไม้ไฟดินมีห้าธาตุ ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาไม่ได้เกี่ยวกับจมูก บางคนบอกว่าโอ๊ยจมูกฉันไม่สวยเลยไปปรับโหงวเฮ้งดีไหมเงินทองจะได้เยอะอะไรแบบเนี้ย อ่าเพราะว่าบางคนเนี่ยธาตุดินอาจจะไม่ได้แปลว่าเงินทองก็ได้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับเราอ่ะเราที่เกิดมาในแต่ละวันนะฮะมันจะมีวันเขาเรียกวันประจำธาตุ วันนี้เป็นธาตุน้ำพรุ่งนี้เป็นธาตุไม้แบบเนี้ยเราจะไปขึ้นอยู่กับวันไหนก็แล้วแต่ว่าเราจะไปอยู่กับวันของธาตุอะไร เหมือนกับคนไทยที่บอกว่า วันนี้วันนี้วันอะไร
นี่เหรอคะ
อันนี้วันอะไร
เรื่องพฤหัส
วันพฤหัสงั้นคนที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นหนึ่งสองสามสี่นึกออกไหมครับ อ่ะเปรียบเทียบเหมือนกันแบบนี้เอาอยู่ประมาณนี้ และกรณีที่สองก็คือ ถ้าเกิดในเรื่องเกี่ยวกับของคนไทยเนี่ยก็จะพูดถึงเดือนที่เรียกว่าราศี อย่างช่วงเนี้ยเดือนกันยายนเนี้ยเขาก็เรียกว่าราศีกัน นะ ของจีนเนี่ยเขาจะมีเดือนหนึ่งสองสามสี่เหมือนกัน ก็คือเขาจะเริ่มต้นที่ตรุษจีนก็คือเดือนหนึ่ง ตรุษจีนเนี่ยเป็นเดือนหนึ่งเพราะอะไรเป็นเป็นฤดูแห่งการ เจริญเติบโตของต้นไม้ หมายถึงการเกิดของสรรพสิ่ง นั้นฤดูของ ของจีนก็เลยเป็นกุมภามีนาเมษาสามเดือนนี้หนึ่งซีซั่นก็เป็นฤดูของธาตุไม้อย่างเงี้ย นะครับในแต่ละเดือนสิบสองเดือนมันก็จะเวียนเปลี่ยนกันไปก็เท่ากับสี่ซีซั่นเท่ากับหนึ่งปี
ค่ะ
อ่ะห้าธาตุบวกสิบสองราศีก็เลยกลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงชะตา มันก็เลยมีผลการทำนายออกมา ส่วนเวลาเกิดมันก็จะบอกว่าใครเกิดเวลาไหนเป็นอะไรอย่างเช่น นะครับ จากในในรูปดวงที่ตั้งอันนี้เขาเรียกว่าปีเถาะสองห้าสามศูนย์ นะครับ อันนี้คือเดือนมิถุนายน
ค่ะ
อันนี้คือวันเกิด อันนี้คือเวลาเกิด ตัวสีเหลืองๆเนี่ยครับช่องวันเกิด อันเนี้ยโหราศาสตร์จีนเรียกว่าธาตุทองนึกถึงโลหะไว้ แต่ว่าในความหมายของก็เป็นทองที่มัน เขาเรียกอะไรยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง ถ้ามันเป็นรูปเป็นร่างมันก็จะเป็นก้อนเหมือนเหมือนทองในภูเขาเนี่ยก็เป็นทองเหมือนกันว่า แต่ว่ามันเป็นทองที่มันเล็กกว่า เขาเรียกว่าทองสายแร่ รู้จักไหมครับทองสายแร่ก็คือเวลาน้ำท่วมมามันจะมีดินมีโคลนมาแล้วมันก็จะมีแร่ธาตุปนมาด้วยอยู่ในดินเป็นฝุ่นเล็กๆนะครับ
อืม
แล้วก็มันจะมีส่วนผสมของน้ำด้วย นั้นโดยความเป็นตัวตนเนี่ยที่เป็นทองตัวเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าคุณเป็นคนพูดเก่งนะ เหมือนเกิดมาก็แอะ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 พูดเก่งเลย เพราะมันมีน้ำอยู่ในตัวมันก็เลยโชว์ความสามารถของมันแบบนี้ โดยเบื้องต้นนะครับธาตุตัวนี้นะครับ อ่ะอันที่สองนะเออเดี๋ยวผมยังไม่ได้เล่าเรื่องธาตุนะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ฟังก่อนว่าดวงมันจะออกประมาณไหนอันที่สองคือเขาบอกว่าคุณเกิดในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย พฤษภามิถุนากรกฎาสามเดือนเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าร้อน นึกออกนะครับหน้าร้อนเนี่ยโดยความหมายของโหราศาสตร์จีนเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบในเชิงวิทยาศาสตร์เพราะโหราศาสตร์จีนคือวิทยาศาสตร์ หน้าร้อนเนี่ยพูดถึงอุณหภูมิความร้อนที่มันที่มันมีแสงหรืออุณหภูมิจากภายนอกเนี่ยมากระทบ พื้นดินหรือข้างล่าง ตัวคุณเป็นธาตุทองที่มันอยู่ในดินไง นึกออกไหมครับพอมันมีความร้อนเนี่ยมันก็เลยเข้าไปกดดัน ทำให้ธาตุทองที่อยู่ข้างล่างเนี่ยคายความชื้น เหมือนกับเหมือนกับอ่าเหมือนกับเราเอาขนมปังเข้าไปตู้ไมโครเวฟขนมปังที่มันนิ่มๆอ่ะ มันมีความชื้นพอคุณเอาตู้เข้าตู้ไมโครเวฟโดนความร้อนมันก็ไล่ความชื้นออกไป นั่นตัวเนี้ยมันก็เลยกลายว่าในรูปแบบดวงเลย ที่ที่ผมสรุปนะครับมันก็เลยบอกว่ามันก็มีปัญหาจุดนี้อยู่จุดหนึ่งเหมือนกันที่ทำไม่ค่อยโอเคกับชีวิต ในทางพุทธศาสนาเราเรียกว่ากรรม นะครับ เพราะว่ามันมันมีผลกระทบไงไม่ว่าจะเป็นกระทบดีหรือกระทบร้ายในดวงชะตาเนี่ยกระทบดีเราก็เรียกว่ากรรมดีกระทบร้ายเราก็เรียกว่ากรรมกรรมร้าย ไม่รู้ชาติไหนปางไหนไม่รู้แต่ว่าด้วยตรรกะมันก็จะจะฟ้องว่าคุณจะเจอเรื่องแบบนี้ อ่ะธาตุไฟมันก็เลยไปกระทบทำให้เกิดแรงกดดันนั้นด้านหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับความหมายความเป็นตัวตนหรือในเรื่องเกี่ยวกับถ้าพูดถึงตัวตนเองเนี่ยคนตัวเองเนี่ยก็จะกลายเป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นคนจู้จี้ <coughs> นะครับเป็นคนเวลาทำอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างระมัดระวังตัวสูงผมใช้คำว่าสูงเลยนะครับเหมือนกับเวลาคุณจะนั่งตรงไหนก็อืมตรงนี้มัน ไม่เรียบร้อยอ่ะไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวเสื้อผ้าเปื้อนเดี๋ยวตัวเองจะ อ่าอันตรายอะไรแบบเนี้ย อ่ามันก็จะแปลแบบนี้เลยนะนะครับด้านหนึ่งเนี่ยในความเป็นตัวตนมันแปลแบบนั้นด้านที่สองมันแปลในด้านชีวิตก็เรียกวงจรชีวิตที่เราจะต้องลิงก์หรือสัมพันธ์กับบุคคลอื่นๆ ตัวที่มาควบคุมเราก็คือไฟความร้อนมาควบคุมธาตุทองเพราะมันให้พลังงานความร้อนไงมันก็มาควบคุมเราด้านหนึ่งมันหมายถึงคู่ครองนะครับ หรือหมายถึงสามี อีกด้านหนึ่งก็หมายถึงในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่ความรับผิดชอบ พอมันพูดถึงบุคคลที่สองบุคคลที่สามเนี่ยที่แปลว่าสามีเนี่ยก็แปลว่าอะไรเรามีสามีจู้จี้มาก กดดันเราตลอดเลย เพราะอะไรเพราะเขาหวังให้เราดีเขาก็เลยนี่ทำไม่ได้นะนั่นทำไม่ได้นะเธออย่างนี้อย่าไปทำมันนี่เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวทำให้ แม่ตกลงเราเป็นภรรยาหรือเป็นลูก มันเหมือนพ่อแม่ดูแลลูกนึกออกไหมครับ เนี่ยอารมณ์มันจะบอกประมาณนี้อันนี้อันนี้อันนี้แค่อ่านไตเติ้ลยังยังไม่ได้เข้าเรื่อง น้ำตาไหลซะละ <coughs> ยังไม่ไปไหนเลยเพิ่งสองข้อเอง อ่าเพราะฉะนั้นโดยความหมายมันก็เลยมันก็เลยเกิดปฏิกิริยาที่ทำให้เขากดดันเราแต่ว่าในโหราศาสตร์จีนเนี่ยนะครับในโหราศาสตร์จีนมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต่างๆนั้นกฎเกณฑ์เนี่ยในโหราศาสตร์จีนเขาเรียกว่าดาวอุปถัมภ์ นั้นคุณก็กลายเป็นคนที่โชคร้ายในเรื่องที่ดี ถามว่าโชคร้ายตรงไหนก็สามีกดดันซะขนาดนั้นถูกไหมครับก็เรียกว่ากรรมที่ผมพูดเนี่ยแต่โชคความโชคดีมันก็มีตรงไหนตรงที่แบบเขาดูแลเราเหมือนลูกเลย ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย บอกว่าอย่าทำเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวจัดการให้ได้ยินไหมเนี่ย จะดื้ออะไรนักหนาจะทำไมไม่ฟังอะไรแบบเนี้ย
จะร้องไห้
อ่า
จะร้องไห้นี่จริงใช่ไหมคะ
จริงค่ะ
อ่า
ขำ
เอาเดี๋ยวที่ไม่จริงค่อยพูดที่ไม่จริงค่อยพูดไอ้ที่จริงอะ
โอเค
เรารู้เอาไว้แค่นี้เพราะว่าซินแสไทยจะมีเรื่องอย่างหนึ่งในวงการดูดวงจีนเนี่ยหรือนักพยากรณ์เนี่ยซินแสไชยจะเป็นโรคที่ไม่อยากให้ลูกค้าพูด คือผมต้องเล่าแบบนี้ก่อนว่าเป็นตัวตนของเจ้าของดวงนี้ไหมถ้าเป็นตัวตนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นมีวิธีปรับปรุงแก้ไขยังไงหรือถ้าเกิดเรามีลูกมีเต้ามีสามีอยู่แล้วหรือมีพ่อมีแม่อยู่เราควรปฏิบัติกับเขาเหล่านั้นอย่างไง นะครับหรือถ้าเกิดเราดวงเรามีลูกมีลูกจะส่งเสริมเราไหมจะดีไหมแบบแบบเนี้ย เราควรจะเลี้ยงดูเขาแบบไหนหรือพ่อแม่เราอยู่เราต้องชีวิตช่วงนี้เราลำบากเราต้องไปเฝ้าแกอยู่ทั้งนี้เราก็ต้องหากินต้องทำงานแบบเนี้ยแล้วมันจะมีทางออกทางไหนดวงมันจะฟ้องเลยครับว่าคุณควรจะทำแบบไหน
อืมอืมอืม
อ่าซินแสไชยก็เลยเป็นโรคที่แบบไม่อยากให้ลูกค้าเล่าเพราะนักพยากรณ์ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะฟังลูกค้าพูดแล้วก็บลัฟนึกออกไหมครับสิ่งที่คุณเล่ามาเขาจะบอกนี่ไงเพราะเธอเป็นแบบนี้มันก็เลยเป็นแบบนั้นคือตกลงกูไปเล่าให้เขาฟังหรือเขาเล่าให้กูฟังก็ไม่รู้ ไปหาหมอแต่เก่งกว่าหมอนึกออกไหมครับ
เข้าใจค่ะ อืมอืม
อ่าตัวเองไอเนี่ยไอจนเป็นเลือดแล้วไม่เป็นไรหรอกหมอเดี๋ยวก็หายพรุ่งนี้อย่างเงี้ย หมอก็บอกแล้วนึกในใจจะมาหากูทำไมนึกออกปะ อารมณ์เดียวกันอ่ะซินแสไชยก็เลยเป็นเป็นคนประเภทนี้ในวงการมีคนเดียวในวงการ